สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนเรื่องแรงโน้มถ่วงกันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนนะคะ เราไปดูคลิปกันก่อนนะคะ เชิญชมได้แล้วค่ะ
ตะลุยโลกวิทยาศาสตร์ไปกับพี่ทรายบอย สวัสดีครับน้องๆ พี่ทรายบอย มาพบกับน้องอีกครั้ง กับวิทยาศาสตร์น่ารู้เรื่องแรงโน้มถ่วงของโลก น้องๆครับ น้องๆรู้ไหมครับว่า เวลาเราปล่อยสิ่งของให้ตกลงพื้นนั้น แสดงว่ามีแรงมากระทำกับสิ่งของนั้น และแรงนั้นก็จะดึงดูดสิ่งต่างๆ ลงมาสู่พื้นโลก ไม่ให้หลุดลอยไปในอวกาศ เราเรียกแรงนั้นว่า แรงโน้มถ่วงของโลก น้องๆครับ นอกจากนี้โลกของเรายังดึงดูดเอาสิ่งต่างๆ ที่อยู่นอกโลกเข้ามาด้วยนะครับ อย่างเช่น ดาวตกไงครับ เรารู้แล้วว่า โลกมีแรงโน้มถ่วง ดึงดูดสิ่งต่างๆ บนโลกของเรา แต่เด็กๆครับ เด็กๆต้องจำให้ดีนะครับ โลกมีแรงดึงดูดวัตถุแต่ละอย่างแตกต่างกันนะครับทำให้เกิดเป็นน้ำหนักของวัตถุนั้น ดูสิครับ นี่น้ำหนักของเอลลี่ และนี่น้ำหนักของฮาโลมาโช นอกจากนี้ผลของแรงโน้มถ่วงยังก่อให้เกิดปรากฏการณ์ต่างๆ ขึ้นบนโลก เช่น การไหลของน้ำ ดาวตก การเทน้ำ และนาฬิกาลูกตุ้ม น้องๆ คนเก่งของไซบอย ได้รู้เรื่องแรงโน้มถ่วงของโลกอย่างนี้แล้ว เก่งวิทยาศาสตร์กันทุกคนแน่นอน วันนี้ไซบอยไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ
ค่ะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับแรงโน้มถ่วงแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปเรามาดูความหมายของแรงโน้มถ่วงกันค่ะ แรงโน้มถ่วงนะคะ เป็นแรงที่โลกนะคะ กระทำต่อวัตถุที่อยู่บนโลกนี้นะคะ และวัตถุที่อยู่ใกล้โลกนะคะ เช่น ใบไม้ร่วง ฝนตกเป็นต้นนะคะ ค่ะ ต่อไปเป็นประโยชน์ของแรงโน้มถ่วงค่ะ แรงโน้มถ่วงนะคะ มีประโยชน์มากมายหลายอย่างเลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ 1. แรงโน้มถ่วงนะคะทำให้เราสามารถยืนอยู่บนโลกได้ โดยที่เราไม่ลอยออกไปนอกโลกนะคะ 2. นะคะทำให้ฝนตกลงสู่พื้นโลกนะคะ ซึ่งมีประโยชน์ต่อสิ่งมีชีวิตนะคะ และมนุษย์ของเราก็ใช้ในการอุปโภคบริโภคนะคะทำให้การดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตอยู่ได้มาตลอดเลยนะคะ ก็เพราะน้ำนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นประโยชน์ข้อที่ 3 นะคะทำให้สิ่งมีชีวิตต่างๆนะคะ ไม่ลอยไปลอยมาในอากาศนะคะ ต่อไปข้อที่ 4 ค่ะทำให้น้ำนะคะไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำนะคะ ค่ะ นอกจากประโยชน์ของแรงโน้มถ่วงแล้วนะคะ ยังมีข้อจำกัดที่เกิดจากแรงโน้มถ่วงด้วยนะคะ ก็อย่างเช่น การทำกิจกรรมบางอย่างนะคะ ที่สวนทางกับแรงโน้มถ่วงของโลกนะคะ จะรู้สึกเหนื่อยมากนะคะ การ ก็คือสามารถทำได้ลำบากมากนะคะ เช่นการขึ้นบันไดนะคะ ต่อไปข้อ2ค่ะ ทำให้มนุษย์หรือว่าสัตว์นะคะ ไม่สามารถกระโดดให้สูงขึ้นไปมากๆได้ค่ะ เมื่อกระโดดขึ้นไปสูงๆนะคะ ก็ได้แป๊บเดียวนะคะ ค่ะ ต่อไปค่ะ เมื่อทำสิ่งของบางอย่างหล่นลงที่พื้นนะคะ จะทำให้เกิดการชำรุดได้ทันทีเลยนะคะ หรือว่าแตกได้เลยนะคะ เช่นเมื่อนักเรียนนะคะ ถือแก้วแล้วทำแก้วหล่นลงพื้นนะคะ แก้วก็จะแตกในทันทีนะคะ ค่ะ ตัวอย่างต่อไปค่ะ ก็คือเราไม่สามารถยกน้ำหนักได้มากๆนะคะ เพราะว่าเป็นไรคะ เพราะว่าเกิดแรงโน้มถ่วงของโลกนะคะ สิ่งของที่มีน้ำหนักมากๆ ก็จะยกได้ลำบากมากค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาทดลองด้วยการพับจรวดกันนะคะ เมื่อพับเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้รู้กันนะคะว่าจรวดนะคะ เคลื่อนที่โดยใช้แรงอะไรกันนะคะ เมื่อเราพับจรวดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้จรวดที่มีรูปร่างลักษณะแบบนี้นะคะ เด็กๆ ให้พับตามขั้นตอนที่คุณครูให้มาเลยนะคะ พับเสร็จหรือยังคะ เด็กๆคิดว่าจรวดเคลื่อนที่ได้อย่างไรคะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเคลื่อนที่ของจรวดด้วยการทดลองเล่นจรวดกันค่ะ เคลื่อนที่อย่างไรคะเด็กๆ พอจะทราบไหมคะ เอ๊ะ เราเคยเรียนกันไปแล้วนะคะ แรงที่ทำให้วัตถุออกจากตัวเราเองเรียกว่าแรงอะไรคะเด็กๆ ใครตอบคุณครูได้เอ่ย ใช่แล้วค่ะ ก็คือแรงผลักนั่นเองนะคะ มีแรงผลักอย่างเดียวจรวดสามารถลอยอยู่บนท้องฟ้าได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ ต้องมีแรงอะไรอีกคะ ถึงจรวดจะสามารถเคลื่อนที่ไปได้ ใช่แล้วค่ะ ต้องมีแรงโน้มถ่วงด้วยนะคะ จึงจะสามารถทำให้จรวดลอยได้นะคะ ค่ะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับแรงผลักแรงโน้มถ่วงกันไปแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ เราก็จะมาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ เราจะทำแบบฝึกหัดกันในหน้า 18 นะคะ ให้เด็กๆเขียนเครื่องหมายถูกในช่องสี่เหลี่ยมของภาพจรวดที่เป็นคำตอบ ตามแบบที่คุณครูให้พับเลยนะคะ ว่าจะได้จรวดออกมารูปร่างแบบไหนนะคะ เหมือนตัวอย่างที่เราทดลองกันไปแล้วนะคะ ส่วนข้างล่างนะคะก็ให้เขียนเครื่องหมายถูกนะคะ ภาพของ แรงกระทำที่สัมพันธ์กันนะคะ จากผลการทดลองที่เราทำเมื่อกี้นะคะ เด็กๆต้องทำได้แน่นอนใช่ไหมคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงแค่นี้นะคะ ไว้พบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ